สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Photo Follow ดิฉันแพรค่ะ
ฉันเตยค่ะ
ว่าพบกับเรากันอีกเช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะรายการของเราค่ะ คือรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยออกไปถ่ายรูปนะคะ ตามสถานที่ต่างๆค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเตย
ใต้สถานี เอ็ม อาร์ ที พระนั่งเกล้านั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีเทคนิคที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือการตั้งค่ากล้องนะคะ ให้จบในหลังกล้องค่ะ และการใช้แฟลชค่ะเตย
เอ๊ะการตั้งค่ากล้องให้จบในหลังกล้องนี่คืออะไรคะคุณแพร
แหมเตยอยากรู้ใช่ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เนี่ยงั้นก็ตามพวกเราไปดูกันเลย อย่างที่เราได้กล่าวไปนะคะ การตั้งค่ากล้องให้จบในหลังกล้องเนี่ยพูดง่าย ๆนะคะ ก็คือการปรับสีโทนภาพให้จบภายในกล้องเลยค่ะ โดยที่เรานะคะจะเลือกกดไปที่ปุ่มเมนูค่ะ และหาแถบที่เป็นสีแดงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยหาคำว่ารูปแบบภาพค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ หาคำว่าภาพบุคคลนั่นเองค่ะ โดยมุมซ้ายมือนะคะ จะมีการตั้งค่าละเอียดอยู่นั่นเองค่ะ โดยตัว S เนี่ยก็คือการปรับสีของโทนภาพนะคะ หากใครต้องการให้ภาพเนี่ยมีความฟุ้งๆนะคะ ก็สามารถปรับเนี่ยให้เหลือศูนย์ได้เลย โดยที่วันนี้นะคะ เราจะถ่ายให้มีความฟุ้งหน่อยๆ แล้วก็ปรับให้เหลือศูนย์เลยนะคะ ต่อมาก็คือตัว contrast ของกล้องค่ะ หากใครต้องการให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดนะคะ ก็อาจจะปรับสูงหน่อย ส่วนใครต้องการให้ภาพเนี่ยมีความละมุนนะคะ ก็ปรับต่ำลงมาค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะตั้งค่านะคะ ให้เหลือสักประมาณลบหนึ่งค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือความอิ่มตัวของสีนั่นเองค่ะ หากว่าใครต้องการให้ภาพเนี่ยมีความสดใสนะคะ ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาสักหนึ่ง โดยวันนี้เราก็จะปรับเพิ่มขึ้นไปสักหนึ่งค่ะ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถไปถ่ายได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพตัวอย่างของการที่เราตั้งค่ากล้องและไม่ตั้งค่ากล้องค่ะ
ต่อมานะคะเราจะมาดูในเรื่องของการใช้แฟลชค่ะ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในที่ที่มีแสงน้อยนะคะ เราอาจจะต้องใช้แฟลชมาเป็นตัวช่วยในการถ่ายภาพนั่นเองค่ะ โดยข้อดีของแฟลชที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือเพิ่มแสงในที่มืดค่ะ เติมแสงในเวลากลางวันหรือบางทีนะคะ เวลาเราถ่ายรูปตอนที่มีแดดแรงๆเนี่ยอาจจะทำให้หน้านายแบบและนางแบบของเรานะคะ เกิดเงาได้ค่ะ แฟลชตัวนี้เนี่ยจะทำให้หน้านายแบบและนางแบบของเรานะคะ ไม่เกิดเงานั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือภาพของเราเนี่ยจะดูมีมิติมากขึ้นค่ะ เวลาใช้แฟลช นอกจากแฟลชจะมีข้อดีแล้วนะคะ ก็ยังมีข้อเสียเหมือนกันค่ะ คือ เวลาเราถ่ายภาพมาเนี่ย ภาพอาจจะเกิดแสงแข็งค่ะทำให้ภาพของเราเนี่ยดูไม่เป็นธรรมชาติ หรือบางทีนะคะ อาจจะทำให้นายแบบและนางแบบของเราเนี่ยเกิดอาการแสบตาตาแดงได้นั่นเองค่ะ โดยแสงแฟลชนะคะ มีระยะที่จำกัดค่ะ โดยประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะ ซึ่งอาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานนั่นเองค่ะ ต่อไปหน้าคือภาพของการใช้แฟลชและไม่ใช้แฟลชนั่นเองค่ะ
โอ้ไปถ่ายข้างนอกกันมาเหนื่อยไหมเตย
เหนื่อยเหนื่อยมากเลยแพร
รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายนะคะ ต้องการ energy ต้องการอะไรสดชื่นเนี่ยมาเยียวยาใจค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีชาเข้มมา
โห
อืมมาฝากอีกแล้วค่ะโอ้โหทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่ามันอร่อยยังไงงั้นเรากินกันเลยดีกว่าอืม
อืม
อื
อืมสดชื่นมากเลยแพร
มโหยสดชื่นมากแล้ว ทีเนี้ยมีแรงแต่งรูปต่อกันแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราทั้งคู่เนี่ยจะมาแต่งรูปต่อที่ Lightroom ค่ะ นี่ก็สามารถกดเข้าที่แอปได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเลือกรูปที่เราต้องการจะแต่งค่ะ ซึ่งแพรเนี่ยเลือกเป็นรูปนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะสำหรับใครที่อาจจะแบบรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแต่งรูปไม่เก่งอะไรอย่างนี้ก็ทาง Lightroom ค่ะเขามีนะคะ เอาใจคนแต่งรูปไม่เก่งค่ะ เราสามารถกดอัตโนมัติไปได้เลยค่ะ ซึ่งทาง Lightroom เขาเนี่ยก็จะช่วยแต่งรูปให้กับเราเลยนะคะโอ้เรียกได้ว่าโอ้โหก็ทีนี้เนี่ยก็จึ้งกันไปเลยทีเดียว หรือถ้าใคร วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าอยากได้ mood ที่แบบว่าอ่าคนละแบบอย่างนี้ก็แต่งเองก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแพรเนี่ยวันนี้นะคะจะแต่งเองงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเอาอัตโนมัติออกก่อนนะ ค่ะเราก็ต้องมาดูรูปตัวเองก่อนว่าเราเราต้องการให้รูปของเราเนี่ยความสว่างมากน้อยแค่ไหน อันนี้จะอยู่กับที่แสงนะคะ ซึ่งภาพนี้เนี่ยแพรรู้สึกว่ามันก็แบบโอ้โหสว่างอยู่แล้วอะ่ะ ก็อาจจะแบบไม่ได้เพิ่มอะไรมาก อาจจะเพิ่มสักประมาณ อ่า ศูนย์จุดสองศูนย์ นะคะกำลังดีเลย ต่อมาค่ะคือตัว contrast ค่ะ หากว่าใครปรับสูงเนี่ยก็จะเห็นความต่างของภาพมากขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการให้แบบว่าอ่าภาพมีความแบบว่าไม่ได้ชัดต่างอะไรกันมากขนาดนั้นก็จะปรับน้อยลงก็ได้ ซึ่งภาพนี้ค่ะแพรจะปรับอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเนาะ สิบห้ากำลังสวยเลย ต่อมาค่ะในด้านของไฮไลท์นะคะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแพรจะปรับให้มันน้อยลงหน่อย สักประมาณลบที่ยี่สิบนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเงาค่ะ หากใครต้องการให้พื้นหลังเนี่ยมีความสว่างเนี่ยก็ปรับที่แบบว่าอู้เพิ่มสูงไปได้เลยนะคะ หรือใครต้องการให้พื้นหลังเนี่ยมีความมืดเนี่ยก็ปรับต่ำลงมาค่ะ ซึ่งแพรรู้สึกว่าแพรอยากให้คนเนี่ยมีความเด่นนะคะ ก็จะปรับพื้นหลังเนี่ยให้มืดกว่านี้หน่อยสักประมาณ ลบยี่สิบค่ะ ต่อมาค่ะคือสีขาวนะคะ แพรจะปรับอยู่ที่ บวกสิบห้าค่ะ แล้วก็สีดำเนี่ยจะอยู่ที่ลบแปดค่ะ ต่อมามาดูเรื่องของสีกันดีกว่า ใครอยากได้โทนเหลืองหรือว่าโทนเย็นอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ ซึ่งแพรเนี่ยจะปรับ ให้ภาพเนี่ยมีความอุ่นหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณบวกสามค่ะ แล้วก็ ต้องการให้ภาพนะคะ มีโทนสีเขียวเนี่ยก็จะปรับไปทางโทนสีเขียวค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องการให้แบบว่าไม่ได้เขียวอะไรมากก็จะอยู่ที่ประมาณ ลบสิบสี่นะคะ ต่อมาใครอยากที่จะแบบว่าต้องการเล่นแสงเล่นสีอะไรเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็สามารถกดไปที่ mix สีได้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแพรรู้สึกว่าแพรอยากเพิ่มให้หัวของแพรเนี่ยตรงที่มันเป็นสีแดงเนาะก็อยากแบบว่าเออไม่ได้อยากดูจืดชืดมากก็จะปรับไปที่ลบยี่สิบเอ็ดค่ะ แล้วก็ความอิ่มเนี่ยจะอยู่ที่บวกสิบสี่ค่ะ เดี๋ยวจะเพิ่มตรงความสว่างของสีส้มนะคะ เพิ่มขึ้นมาหน่อย ก็จะอยู่ที่ประมาณบวกหกค่ะ และสุดท้ายค่ะก็คือเอฟเฟกต์นะคะ หากใครเนี่ยรู้สึกว่าภาพของเราเนี่ยมีหมอกควันนะคะ ก็สามารถที่จะมาลดหมอกควันตรงนี้ได้เลย นี่หากว่าใครต้องการให้ภาพเนี่ยโอ้โหเห็นชัดมากก็ปรับสูงๆได้เลยนะคะ หรือว่าใครต้องการให้แบบภาพมีความฟุ้งเนี่ยก็ปรับต่ำได้เลย ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกว่าแบบว่าเออต้องการให้แบบคนเด่นๆ แล้วก็อะไรอย่างงี้ก็จะปรับเพิ่มอยู่ที่บวกสิบเอ็ดค่ะ หรือว่าใครต้องการขอบมืดอะไรเนี่ยสามารถเล่นได้เลยนะคะ เพราะว่า Lightroom เนี่ยเขามีฟังก์ชันมาให้เยอะมากเลยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็แพรจะปรับอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ เรียกได้ว่า อันนี้ก็คือแบบว่ารูปที่เราเสร็จแล้วเนาะ เราก็สามารถดูความแตกต่างได้เลยนะ เพียงกดค้างที่หน้าจอค่ะ ก็จะเห็นก่อนที่เราแต่งแล้วก็หลังที่เราแต่งค่ะ และการบันทึกเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะคะ จะมีลูกศรอยู่ทางด้านบนค่ะ ให้กดไปเลย แล้วก็จะมีกดบันทึกสำเนานะคะ ไปยังอุปกรณ์ค่ะ เท่านี้ค่ะแพรก็จะได้รูปออกมาแล้วค่ะ
หรือถ้าต้องการแบบไหนนะคะ ก็สามารถปรับตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการแต่งรูปของพวกเราเนาะแพรเนาะ
ใช่ค่ะ ก็หวังว่าไม่ว่าจะเป็นเทคนิคนะคะ ในการถ่ายภาพหรือว่าจะเป็นเทคนิคในการแต่งรูปเนี่ย จะช่วยให้สำหรับมือใหม่หรือใครหลาย ๆ คนนะคะนำไปปรับใช้กันได้นะ วันนี้น่าเสียดายค่ะเตยหมดเวลาของพวกเราแล้วค่ะ ส่วน อี พี หน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าพิเศษสุด ๆ ไปเลย ถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย